ครับผมหมอเสรีนะครับวันนี้จะมาพูดเรื่องของช็อกโกแลตซีสสักนิดหนึ่งนะฮะคนไข้เนี่ยอายุสามสิบแปดปีนะมีลูกแล้วคนหนึ่งนะ ปกติช็อกโกแลตซีสเราไม่ค่อยเจอคนที่ที่มีลูกใช่ไหมถ้ามีลูกเกินกว่าห้าปีขึ้นไปถึงจะถึงจะเกิดเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรา เป็นพวกช็อกโกแลตซีสเนี่ยเราควรจะมีลูกสมมติว่าทำไปแล้วท้องเนี่ย เราควรจะมีลูกอีกสักคนหนึ่งเนี่ย ห่างจากลูกคนแรกไปไม่เกินไม่ควรจะเกินห้าปีถ้าคุมกำเนิดก็คุมกำเนิดด้วยยาคุมชนิดเม็ดคนไข้รายนี้เนี่ยลูกคนแรกเนี่ยอายุสิบแปดปีนะครับปัจจุบันเธออายุสามสิบแปดปีก็ มาเมื่อ สองสาม วันก่อนก็ มีช็อกโกแลตซีสประมาณสัก ห้าหก เซนนะแต่คนไข้ค่อนข้างปวดทีเดียวเราก็ ผ่าตัด นะเพิ่งผ่าตัดเสร็จไปนะคนไข้เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยตัวมดลูกเนี่ยปกติตัวรังไข่ท่อนำไข่ข้างข้างขวาเธอเป็นเธอเป็นช็อกโกแลตซีสข้างซ้ายปกติเราเข้าไปเราก็ไปดูข้างขวาก่อน ข้างขวาท่อนำไข่เนี่ยมันม้วนเข้าไปแล้วก็ตัน เราก็เลยมาทำข้างซ้ายข้างซ้ายก็ตัน ท่อนำไข่ก็ตันปกติเราจะไม่เจอ ช็อกโกแลตซีสที่ท่อนำไข่ตันแสดงว่าคนนี้น่าจะมี พี ไอ ดี หรือว่ามีการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานเก่า นะครับก็เลยทำให้ท่อตันทั้งสองข้างเลยมีพังผืดบางๆแล้วก็ยึดอยู่ เราก็ทำข้างซ้ายก่อนทำช็อกโกแลตซีสก่อนเพราะว่าถ้าเกิดมันไม่ได้ยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันความจริงแล้วถ้าเกิดมันเป็นท่อนำไข่ตันแบบนี้เนี่ย เราสามารถตัดได้เลยตัดไอ้ตรง ตรงไอ้ช็อกโกแลตซีสถ้าเกิดมันเหลือเนื้อน้อยแต่คนนี้เหลือเนื้อค่อนข้างเยอะพอสมควรเพราะฉะนั้นเราก็ลอกดีกว่าเพื่อที่จะเหลือเนื้อเนี่ยเวลาเรากระตุ้นไข่เนี่ยสมมติเราจะทำเด็กหลอดแก้วก็ยังมีไข่เหลืออยู่ เราลอกเสร็จแล้วเราก็เลย ดูดู fimbria หรือว่าดูปากแตร ที่จะตัวที่จับไข่อะเวลาเวลามีไข่แล้วมันจะ ไปคลุมตรงตรงรังไข่แล้วเวลาไข่ตกเขาจะดูดไข่เข้าไปตัวนี้เราก็ไปดูปรากฏว่ามันไม่ได้มันมันมันตันสนิท นะฮะแต่เราก็ไม่เป็นไรเราก็จี้ เวลาเราทำช็อกโกแลตซีสแบบนี้เนี่ยเราต้องระวังที่ขั้วของตัวเอ็นที่ยึดติดกับตรง ตรงแถว ใกล้ๆกับตัวมดลูกอะนะตรงนั้นเขาเรียกว่า ovarian ligament proper ตรงโคนมันอะ ตรงนั้นจะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะเวลาเราทำเนี่ยถ้าเราเผลอปั๊บเลือดมันจะออกแบบ มากมายเลยนะอันตรายมาก คนนี้เราก็ทำออกมาได้ดีส่วนข้างข้างซ้ายเนี่ยเราเราจี้อะไรได้ดีเสร็จหมดแล้วข้างข้างซ้ายเราก็ปีกมดลูกก็ลอยนะรังไข่ก็ที่เหลือก็ลอย ข้างขวาเราก็เลยมาต้องมาเปิดดูที่ fimbria พอดีเราเห็นปลาย fimbria มันโผล่ มันเป็นนุ่มๆแดงๆโผล่มานิดนึงเราก็เลยค่อยๆเขี่ยเขี่ยเขี่ย โชคดีมากเลยวัน ไอ้ตรง fimbria หรือว่าปากแตรหรือว่าตัวที่มันเป็นปลายที่จะ พัดโบกเอารังไข่เข้าไปเนี่ยมันมัน break down จากพังผืดเนี่ยได้พอดี พอ break เนี่ยเสร็จแล้วเราต้องเราต้อง confirm นะเราต้องต้องยืนยันว่าท่อมันไม่ตันนะเราก็เลยให้ฉีดสีสี methylene blue นะสีน้ำเงิน พอฉีดมาสีออกมาเราก็ดีใจมาก แต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ยังคาดหวังได้ยากว่าคนไข้คนนี้จะท้องรังไข่มันยังมีส่วนที่ติดอยู่กับตรง ตรงตรงด้านข้างหรือ pelvic wall หรือว่าอุ้งเชิงกรานด้านข้างอยู่ เราก็เลยใช้ตัว forceps ตัวตัวตัวจับเนี่ยค่อยๆพลิกค่อยๆพลิกจี้พลิกจี้จนรังไข่มันหลุดลอยขึ้นมาได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีสำหรับการพยากรณ์โรคของคนนี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวรังไข่ลอย ท่อรังไข่ลอย ตัวมดลูกลอยอยู่แล้ว แล้วก็รังไข่ข้างข้างซ้ายซึ่งเป็นช็อกโกแลตซีสเราก็ทำออกมาได้ หมดนะฮะเรียกว่าแทบจะไม่เหลือเศษของ ตัวผนังช็อกโกแลตนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ดี อันนี้เป็นเป็น เป็นสิ่งที่คนไข้เขา ไม่ได้เป็นรุนแรงมาก แต่ก็แต่ก็ถือว่าครั้งนี้รุนแรงพอสมควร การที่เราเหลือรังไข่เนื้อรังไข่ข้างซ้ายไว้ไม่ตัดทิ้งเนี่ยก็เพื่อที่จะว่าเวลา เรา คนนี้อาจจะต้องทำเด็กหลอดแก้วนะสุดท้ายนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะทำกิฟต์เพราะว่าท่อรังไข่ข้างข้างขวาที่เรา ไลซิสไว้เนี่ยค่อนข้างดี แต่ปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่จะทำเด็กหลอดแก้วเพราะว่ามันง่าย คนนี้มีเนื้อรังไข่เหลืออยู่ค่อนข้างเยอะเราก็กระตุ้นไข่ทั้งสองข้าง แล้วก็เจาะออกมาแล้วผสมตัวอ่อน นะแล้วก็มาหยอดเข้าทางปากมดลูก คนนี้ไม่หยอดไม่ยากเลยเรา เราเราทำไม่ยาก แต่คนไข้ต้องมีตังค์ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ เราอาจจะลองลองฉีดฉีดเชื้อดูก่อน สักครั้งสองครั้ง